หนังสือบันทึกความทรงจำของโอบามาได้เผยความคิดเห็นของเขาต่อปูตินและผู้นำโลกคนอื่นๆ นายบารัก โอบามา อดีตประธานาธิบดีสหรัฐได้เปรียบเทียบประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูตินของรัสเซียว่าเขาคล้ายคลึงกับหัวหน้าเขตในชิคาโก และก็เล่าถึงอดีตประธานาธิบดีโกลาส ซาโกซีของฝรั่งเศสว่าคำพูดของเขานั้นเต็มไปด้วยถ้อยคำที่รุนแรงที่พรั่งพรูออกมาในหนังสือเล่มแรกของหนังสือบันทึกความทรงจำ2เล่มของเขา บารัก โอบามา อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา หนังสือชื่อ A Promised Land เป็นหนังสือที่บันทึกความทรงจำเล่มนี้ ซึ่งอาจจะแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ดินแดนแห่งความหวัง ซึ่งหนังสือนี้ขายได้แล้วเกือบ 890,000 เล่มในสหรัฐอเมริกาและแคนาดาในช่วง 24 ชั่วโมงแรกของการวางจำหน่าย ซึ่งเป็นสถิติใหม่ของสำนักพิมพ์เพนกวิน แรนดอมเฮาส์ และคาดว่าหนังสือเล่มนี้จะกลายเป็นบันทึกความทรงจำของประธานาธิบดีที่ขายดีที่สุดในประวัติศาสตร์ ในหนังสือเล่มนี้นายบารัก โอบามาได้เล่าถึงเรื่องราวการเดินทางไปทั่วโลกของเขาในฐานะประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 44 และการพบปะหารือกับบรรดาผู้นำโลก และใครบ้างที่เขารู้สึกประทับใจและใครบ้างที่เขาไม่ประทับใจ เดวิด คาเมรอน ผู้นำพรรคคอนเซอร์เวทีฟที่จบการศึกษาจากวิทยาลัยอีตัน และทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักรระหว่างปี 2010 ถึง 2016 มีลักษณะสุภาพนอบน้อมและมีความมั่นใจ นายบารัก โอบามากล่าวว่าเขารู้สึกชื่นชอบนายคาเมรอนในลักษณะฐานะบุคคลหนึ่ง ผมชื่นชอบเขาเป็นการส่วนตัว แม้แต่ตอนที่เราตอบโต้กันอย่างรุนแรง แต่เขาก็ไม่ได้ปิดบังความจริงที่ว่าเขาไม่ได้เห็นด้วยกับนโยบายทางเศรษฐกิจของนายคาเมรอน คาเมรอนก็ยึดติดกับตำราตลาดเสรีแบบดั้งเดิม ได้สัญญากับผู้มีสิทธิ์ได้ลงคะแนนเลือกตั้งว่าจะตัดลดการขาดดุลและการบริการภาครัฐ ควบคู่ไปกับการปฏิรูปกฎเกณฑ์และขยายตัวทางการค้าจะทำให้ขีดความสามารถในการแข่งขันของอังกฤษได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ และเขาก็ได้เขียนหนังสือแต่แทนที่จะเป็นเช่นนั้น เศรษฐกิจอังกฤษได้ถดถอยอย่างมาก ซึ่งก็เป็นไปอย่างที่คาดการไว้ วลาดิเมียร์ ปูติน นายบารัค โอบามาระบุว่าผู้นำรัสเซียผู้นี้ทำให้เขานึกถึงบุคคลสำคัญทางการเมืองที่เขาได้พบเจอที่ชิคาโกในช่วงเริ่มแรกของการรับตำแหน่ง เขาเขียนในหนังสือว่านายปูตินเหมือนกับหัวหน้าเขต เว้นแต่ว่าเขามีสิทธิ์วีโต้ในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติและมีนิวเคลียร์อยู่ด้วย เขาระบุต่อว่าความจริงแล้วปูตินทำให้ผมนึกถึงชายประเภทที่ควบคุมเครื่องจักรในชิคาโกหรือดูแล แทมมานีฮอลล์องค์กรการเมืองของนครนิวยอร์กซึ่งดูทรหดเข้าใจสภาพแวดล้อมรอบตัวมีบุคลิกนิสัยไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่และไม่ออกนอกประสบการณ์ที่จำกัดของพวกเขาเป็นคนที่มองว่าการอุปถัมภ์การติดสินบนการบุกค้นการทุจริตและการใช้ความรุนแรงในบางโอกาสเป็นเครื่องมือที่ชอบธรรมในทางการค้าด้วยส่วนนิโคลัส ซาโกซีอดีตประธานาธิบดีฝรั่งเศสคนนี้ได้ปะทุอารมณ์ทุกอย่างออกมาและพรั่งพรูถ้อยคำที่รุนแรงและคล้ายกับคนที่ออกมาจากภาพวาดของตูลูส โลแทรกนายโอบามาเขียนไว้ในหนังสือบันทึกความทรงจำเล่มแรกของเขาด้วยการสนทนากับซาโกซีมีทั้งความสนุกสนานและความน่าหงุดหงิดครั้งแล้วครั้งเล่าเขาขยับมือไปมาอยู่ตลอดเวลาเขาผายอกเหมือนกับไก่แจ้ล่ามส่วนตัวของเขาต้องอยู่ข้างตัวเขาเสมอเพื่อช่วยแปลทุกๆท่าทางและน้ำเสียงด้วยความลนลานในขณะที่การสนทนาเปลี่ยนจากการยกยอปอปั้นเป็นการคุยโตถึงการเข้าอกเข้าใจอย่างถ่องแท้ของเขาและไม่เคยเบี่ยงเบนไปจากผลประโยชน์ที่สำคัญที่สุดไม่อาจปิดบังซ่อนเร้นได้ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่สำคัญในการตัดสินใจดำเนินการของเขาและเขาก็จะอ้างผลงานในเรื่องอะไรก็ตามที่คุ้มค่าที่เขาจะอ้างได้ถัดมาแองเกลา เมเคิลผู้นำเยอรมนีได้รับการระบุถึงในหนังสือเล่มนี้ว่าเป็นคนที่มั่นคงซื่อสัตย์เข้มงวดอย่างชาญฉลาดและใจดีโดยธรรมชาตินายโอบามาระบุด้วยว่าตอนแรกเธอมีความกังขาในตัวเขาเพราะว่าทักษะในการกล่าวสุนทรพจน์และการใช้ถ้อยคำที่ดูหรูหราของเขาว่าผมไม่รู้สึกโกรธผมคิดว่าในฐานะผู้นำเยอรมนีการไม่ชื่นชอบการฉกฉวยโอกาสทางการเมืองที่ทำได้น่าจะเป็นเรื่องที่ดีเจเรฟ ทายิป แอร์โดอันนายโอบามาพบว่าผู้นำตุรกีผู้นี้เป็นมิตรและโดยทั่วไปตอบสนองต่อการร้องขอของผมแต่เมื่อใดก็ตามที่ผมฟังเขาพูดเขาค้อมตัวลงเล็กน้อยเขาเน้นเสียงหนักแน่นเป็นห้วงๆจนถึงระดับออกเทปซึ่งเป็นความถี่เสียงที่เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าจากระดับเดิมตามความโศกเศร้าหรือความไม่พอใจที่เขารู้สึกผมรู้สึกประทับใจอย่างยิ่งกับพันธสัญญาของเขาที่มีต่อประชาธิปไตยและหลักนิติธรรมซึ่งจะคงอยู่ตราบเท่าที่ช่วยรักษาอำนาจของเขาไว้ได้มันโมฮันซิงโอบามาเรียกอดีตนายกรัฐมนตรีของอินเดียว่าฉลาดและครุ่นคิดและซื่อสัตย์อย่างมากและเขาเป็นหัวหน้าผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจของอินเดียนายซิงเป็นนักวิชาการที่ถ่อมตัวซึ่งได้รับความไว้วางใจจากประชาชนไม่ใช่เพียงเพราะว่าสามารถดึงดูดความสนใจของพวกเขาได้แต่ยังช่วยพัฒนามาตรฐานความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นและรักษาชื่อเสียงของการเป็นคนไม่ทุจริตไว้ได้อย่างดีซึ่งนายโอบามาได้ระบุไว้ท้ายสุดวัตสแลฟ เคลัสนายโอบามา ชื่นชอบนายวัสเลฟ ฮาเวล ซึ่งเป็นประธานาธิบดีคนแรกของสาธารณรัฐเช็กหลังจากการปฏิวัติกำมะหยี่ แต่พวกเขาพบว่านายวัสเลฟ เคลัส ที่ดำรงตำแหน่งต่อจากนายฮาเวลค่อนข้างที่จะสร้างปัญหา โดยนายโอบามาได้เขียนว่าเขากลัวว่าประธานาธิบดีที่ต่อต้านการมีอำนาจเพิ่มขึ้นของสหภาพยุโรปผู้นี้ได้ส่งสัญญาณถึงการขยายตัวของความนิยมฝ่ายขวาทั่วยุโรป และได้แสดงให้เห็นว่าวิกฤตเศรษฐกิจปี 2008 ถึงปี 2009 ทำให้เกิดการเพิ่มขึ้นของลัทธิชาตินิยม ความรู้สึกต่อต้านผู้อพยพ และความกังขาต่อการรวมตัวกันของยุโรป เขาระบุเพิ่มเติมว่ากระแสธารแห่งความหวังของการเปลี่ยนแปลงสู่ประชาธิปไตยการเปิดเสรี การรวมตัวกันที่แผ่ขยายไปทั่วโลก หลังจากการสิ้นสุดของสงครามเย็นที่เริ่มที่จะล่าถอยลงไป ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ สวัสดีครับ